สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูไก่อีกแล้วเนาะเราก็เปิดห้องเรียนวันนี้วันพฤหัสบดีที่เท่าไหร่ลูกที่ 10 นะคะ กุมภาพันธ์ พศ 2565 แป๊บเดียวเนี่ยจะครึ่งเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าเราก็จะมีการทดสอบ RT แล้วเนาะเด็กๆอ่านหนังสือได้หรือยังลูก เขียนหนังสือได้ไหมนะคะ แต่คุณครูไก่เชื่อว่าลูกๆทุกคนของคุณครูไก่เนี่ยฝึกฝนนะคะ มาอย่างดีแล้วเนาะเราก็จะมา ยังอยู่ในเรื่องของมาตราตัวสะกดแม่กดแม่สุดท้ายอย่างที่คุณครูบอกเนาะตัวสะกดที่ตรงตามมาตราเลยก็คือตัวดอนะคะก็คือตัวดอแล้วก็ยังมีอีก15ตัวพยัญชนะนะคะที่คุณครูไก่เคยพูดไปแล้วนะคะว่าอะไรคะว่าเมื่อเป็นตัวสะกดออกเสียงเหมือนดอสะกดอ่ะคุณครูไก่จะ พูดไปเร็วๆเนาะเพราะเราเคยพูดไปแล้วตั้ง3คลิปนะคะอ่ะตัวจอนะคะจอจานชอช้างซอโซ่ดอชดา แล้วอะไรคะตอประตักถอฐานทอมนโท ทอผู้เท่า ตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงสอศาลาสอฤาษีแล้วก็สอเสือ นะคะ คุณครูไก่อ่านเพื่อให้เด็กๆเข้าใจง่ายๆนะคะแต่ถ้าเวลาที่เราพูดในการเรียนการสอนจริงๆนะคะเราจะพูดแค่ จอเราจะไม่พูดจอจานนะคะเพราะว่ามันจะมีผลนะคะต่อการที่เราสะกดคำ นะคะเอาละวันนี้เราลองมาทบทวนคำในมาตราตัวสะกดแม่กดนะคะ คำว่าหยุด โปรด ขาดกำหนด ไข่เป็ดตลาด ไม้กวาดปอด เลือด ฉุด ข้อคิดพูดปดนี่คือคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดตรงตามมาตรายังมีอีกเป็นร้อยเป็นพันนะคะมากมายนะคะแต่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ลูกๆดูนะคะ พอให้เห็นแนวทางนะคะเอาละเราลองมาดูซิแล้วถ้าไม่ตรงมาตราตัวสะกดล่ะเช่นอันนี้คือเช่นเป็นการยกตัวอย่างนะคะ คำแรกคำว่า กระดาษ กระดาษข้างบนเป็นคำ อะไรคะคำเขียนข้างล่างเป็นคำอ่านนะลูกนะ ต่อไป ขี้เกียจ ขี้เกียจ ดีเลิศดีเลิศเห็นไหมสอศาลาเป็นตัวสะกดนะคะแต่ออกเสียงเหมือนดอเป็นตัวสะกดนะคะต่อไป อนุญาตอนุญาต อาวุธ อาวุธ มงกุฎ มงกุฎดอชดายักเดียวนะลูก บวช บวช อูฐ อูฐนะคะเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเนาะทนต่อความแห้งแล้งเนาะลูกเนาะปรอด ปรอดนะคะ สุดท้ายอากาศ อากาศนะคะ เด็กๆก็ได้เห็นเนาะความแตกต่างแต่ยังมีมากกว่านี้นะเพราะว่ามันตั้ง15ตัวอักษรที่ไม่ตรงตามมาตราอันนี้ครูไก่เอามาแค่เป็นตัวอย่างนะคะถ้าเด็กๆขึ้นป.1 ขึ้นป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ขึ้นไปเรื่อยๆเด็กๆก็จะเจอคำที่ ไม่ตรงตามมาตราที่ยากขึ้นยากขึ้นนะคะที่คุณครูไก่เอายกตัวอย่างมาให้ดูนี้คือเป็นพื้นฐานที่เด็กๆอาจจะเคยได้ยินเคย ฟังหรือเคย ดูทางทีวีนะคะหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันเช่นอย่างเช่นคำว่าอากาศเนี่ยเราก็จะพูดอุ๊ยวันนี้อากาศร้อนจังวันนี้อากาศหนาวหนาวจังอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะได้รู้เนาะว่ามันเป็นตัวสอสลาเป็นตัวสะกดนะอะไรอย่างนี้ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะมา สอนให้เด็กๆนะคะรู้จักนะคะโครงสร้างของคำโครงสร้างของคำประกอบด้วยอะไรบ้างซึ่งนะคะตั้งแต่แรกๆเลยคุณครูก็เคยพูดไปแล้วนะคะ โครงสร้างของคำต้องมีอะไรคะพยัญชนะต้นต้องมีสระ สองตัวนี้คือพระเอกนางเอกเลยนะคะพยัญชนะต้นกับสระมีตัวสะกดได้ไหมมีก็ได้ไม่มีก็ได้ถ้าไม่มีก็จะเป็นคำในมาตราแม่กอกา ถ้ามีก็แล้วแต่จะเป็นแม่กงแม่กดแม่กลมแม่เกยแม่เกิวแล้วแต่นะคะมี รูปวรรณยุกต์ไหม มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะไม่เป็นไรแต่พระเอกนางเอกเลยก็คือมีตัวพยัญชนะต้นแล้วก็ต้องมีสระนะคะจะทำให้เด็กๆเนี่ย ได้เห็นนะคะ แบบความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นว่าเอ๊ะอันนี้นะคือพยัญชนะต้นอันนี้คือสระนะเด็กๆจะได้รู้เด็กๆบางคนเนี่ย สระยังไม่แม่นนะคะยังไม่แม่นนะลูก เห็นสมมุติว่าสระอเห็นเอลูกก็จะบอกสระเอมันไม่ใช่นะคะต้องดูว่ามันเป็นสระผสมนะคะอ้าวลองดูเลย นะคะลองดูเลยอันนี้ที่คุณครูให้มานะคะ ให้แยกส่วนประกอบของคำช่องแรกของครูไก่เป็นคำทั้งหมดช่องที่2เป็นพยัญชนะต้นช่องที่3เป็นสระช่องที่4เป็นตัวสะกดแล้วช่องสุดท้ายเป็นวรรณยุกต์รูปวรรณยุกต์นะคะอ้าวดูคำแรกเลยคำว่าเผ็ด เผ็ด ผอเป็นพยัญชนะต้น สระคือสระเอะอ้าวครูไก่สระเอะเอกะอะแล้วทำไมตรงนี้ไม่เป็นเอกะอะล่ะคะเพราะว่าสระเอะนะคะถ้ามีตัวสะกดเมื่อใดนะคะตัวสะกดมาแทนที่อะตรงนี้เมื่อใดอะจะเปลี่ยนไปเป็นไม้ไต่คู้ทันทีถ้ามีตัวสะกดนะลูกนะต่อไปคำว่าตัดตอเป็นพยัญชนะต้นสระคือสระอะอ้าวเอาอีกแล้วนะครูไก่สระอะเป็นแบบนี้แล้วทำไมถึงกลายไปเป็นไม้หันอากาศเช่นเดียวกันสระอะถ้ามีตัวสะกดนะคะมาแทนที่อะอะจะเปลี่ยนไปเป็นไม้หันอากาศนี่คือสระเปลี่ยนรูปนะคะต่อไปคำว่าเลือด เลือดอ โทษนะคะลอเป็นพยัญชนะต้นสระคือเออืออเออืออคือสระเอือดอเป็นตัวสะกดรูปวรรณยุกต์ไม่มีนะคะต่อไปคำว่าตรวจไม่ตรงตามมาตราตรวจตรอตรอเป็นพยัญชนะต้นนะคะคู่กันนะคะสระคือสระอัว อ้าวครูไก่รูปของสระอัวมีไม้หันอากาศกับวอแหวนทำไมคำนี้ไม่มีล่ะอ๋อก็เป็นเพราะว่าคำนี้มีตัวสะกดนั่นเองสระอัวนะคะสระอัวเมื่อมีตัวสะกดเมื่อใดนะคะ รูปไม้หันอากาศจะหายไป นะคะอันนี้เด็กๆจะต้องจำให้ได้นะลูกว่าอันไหนหายไปอันไหนเปลี่ยนไปอันไหน ลดรูปอันไหน เป็นสระเปลี่ยนรูปอย่างเงี้ยนะคะเอาต่อไปคำว่าพิษ พิษพอเป็นพยัญชนะต้นสระคือสระอิตัวสะกดก็คือตัวสอฤาษีรูปวรรณยุกต์ไม่มีเช่นกันนะคะ สุดท้ายคำว่าตลาด ตลาดตอลอตอลอเป็นพยัญชนะต้นคู่กันสระคือสระอาดอเป็นตัวสะกดไม่มีรูปวรรณยุกต์เช่นกัน นะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถสร้างแบบฝึกแบบนี้นะคะเพิ่มเติมให้ลูกๆได้แล้วลูกๆนะคะจะแม่นเรื่องสระขึ้นนะคะ เด็กๆจะแม่นเรื่องสระขึ้นนะคะลองเอาวิธีนี้ไปใช้นะคะแล้วก็ ชี้ให้เขาเห็นว่าอันนี้คือช่องนี้พยัญชนะต้นนะมาจากตรงนี้นะลูกอันนี้สระคือมาจากตัวนี้นะลูกนะคะอันไหนที่เปลี่ยนรูปลดรูปก็สามารถอธิบายเพิ่มเติมอย่างที่คุณครูไก่สอนไปได้นะคะ ไม่ยากนะคะค่อยๆฝึกไปเด็กๆจะต้องเจอคำแบบนี้อีกหลายหลายคำอีกหลากหลายนะคะเอาละวันนี้คุณครูไก่ก็มีแบบฝึก มาให้ลูกๆทำนะคะแบบฝึกอันนี้ก็ไม่ยากเหมือนตัวอย่างที่คุณครูไก่ให้เลยนะคะ ตรงนี้เอาคำที่อยู่ในผลส้มเนี่ยมาวางเรียงตามข้อนี้นะคะแล้วก็แยกพยัญชนะนะคะสระตัวสะกดแล้วก็รูปวรรณยุกต์มานะคะไม่ยากระบายสีสวยๆนะคะระบายสีสวยๆชิ้นงานถ้าระบายสีสวยคะแนนก็มีเพิ่มมากขึ้นนะคะมันเป็นคุณภาพของงานนะคะแล้วลูกๆก็ฝึกอ่านคำมาให้คุณครูนะคะฟังทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเมื่อทำงานเสร็จแล้วเขียนลายมือสวยๆนะลูกให้ตรงกันลงมาให้ตรงกันลงมาทุกอย่างให้ตรงให้มีระเบียบระบายสีให้สวยแล้วก็ฝึกอ่านคำ นะคะไม่ยากเลยคุณครูไก่และคุณครูทุกๆคนเลยในป.1 นะคะเป็นกำลังใจให้ลูกๆทุกคนนะคะ เดือนหน้าประมาณวันที่3เราก็จะสอบ RT ก็ ยากพอสมควรนะคะสำหรับเด็กๆที่ยังอ่านหนังสือไม่ค่อยได้และก็ไม่คล่องนะคะแต่มันมีวิธีการแก้ ก็คือฝึกซ้ำย้ำทวนอย่างที่ครูไก่บอกนะคะฝึกซ้ำย้ำทวนฝึกบ่อยๆลูกแล้วได้นะคะคุณครูไก่ก็จะซ้ำเด็กๆจะเห็นว่า บทเรียนหนึ่งคุณครูไก่ก็จะซ้ำให้อยู่บ่อยๆนะคะจะซ้ำจะย้ำอยู่บ่อยๆจะทบทวนให้อยู่บ่อยๆนะคะจ้าสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆทุกคนสู้ๆนะลูกเขียนลายมือสวยๆแล้วก็อ่านถ่ายวิดีโอมาให้คุณครูดูนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย